ชมรมวิทยุกระจายเสียงคลื่นสะอาด ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงท้องถิ่นกาญจนบุรี เสนอข่าวต้นชั่วโมง
ศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้า จังหวัดกาญจนบุรี จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ พิจารณาประเด็นนโยบายสาธารณะจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ 2 เพื่อขับเคลื่อนพลังพลเมือง และข้อเสนอเชิงนโยบายด้านเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคง วันที่ 10 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองปากแพรก ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ดร.ปราโมทย์ อุ่นจิตสกุล นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองปากแพรก เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม นายภัตติพงษ์เหลืองทอง ประธานศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้า จังหวัดกาญจนบุรี กล่าวต้อนรับ และชี้แจงวัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมด้วยคณะกรรมการศูนย์ ภาคีเครือข่าย และนักเรียนพลเมืองเข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียง การประชุมเชิงปฏิบัติการดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่งของโครงการขับเคลื่อนพื้นที่วิวัฒน์ปัญญา พลังพลเมืองเข้มแข็งจัดการตนเอง ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างกลไกการพัฒนาแบบหุ้นส่วน โดยส่งเสริมการกระจายอำนาจ และยกระดับประชาชนให้เป็นพลเมือง ที่มีบทบาทในการกำหนดทิศทางของจังหวัด ผ่านการจัดทำข้อเสนอนโยบายสาธารณะ จากประเด็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อจังหวัดในด้านเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคง จากนั้นเป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และระดมสมอง เพื่อนำไปสู่การจัดทำข้อเสนอนโยบายสาธารณะ โดยมีวิทยากรกระบวนการได้แก่ ดร.ลักษิกาเจริญศรี นายพิสิทธิ์ยินดีวี และนางสาวจันคนามมั่นคง เป็นผู้นำกระบวนการกลุ่มย่อยจำนวน 5 กลุ่ม โดยใช้หัวข้อในการอภิปรายดังนี้ 1. ปัญหาที่เกิดขึ้นและผลกระทบในพื้นที่เป็นอย่างไร 2. ผลกระทบคืออะไร และแนวทางการแก้ไขมีอย่างไรบ้าง 3. หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สามารถเข้ามาแก้ไขปัญหา 4. ประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม จากการระดมสมองของกลุ่มย่อยทั้ง 5 กลุ่ม ได้จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายในภาพรวมของจังหวัดกาญจนบุรี โดยครอบคลุมทั้ง 3 ด้านหลัก ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ เช่น การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การกระจายรายได้ให้ครอบคลุมทุกชุมชน และแนวทางการแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชน ด้านสังคม เช่น การพัฒนาเยาวชนให้มีทักษะพลเมือง การส่งเสริมสิทธิและสวัสดิการขั้นพื้นฐาน การดูแลกลุ่มเปราะบาง ด้านความมั่นคง เช่น การแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนชายแดน การเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาความมั่นคงในพื้นที่ท่องเที่ยว และความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างท้องถิ่นกับภาครัฐ จากการประชุมในครั้งนี้ ศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้า จังหวัดกาญจนบุรี จะรวบรวมและจัดทำข้อเสนอนโยบายสาธารณะ เพื่อนำเสนอผ่านสถาบันพระปกเกล้า เสนอต่อกลไกรัฐสภาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการ ขับเคลื่อน และแก้ไขปัญหาต่อไปอย่างเป็นรูปธรรม
พบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในครั้งหน้า